เจริญพรท่านประธานบุญพิธี รวมทั้งท่านผู้มีบุญทุกท่านนะ
สาธุ
เราก็หลับตารวมใจของเราไปที่กลางกาย วางใจนิ่งๆนะ การที่ใครคนใดคนหนึ่งเกิดมาแล้ว มีความรู้มากมาย แต่ไม่รู้ว่าหนทางไปสู่อายตนะนิพพานนั้นอยู่ที่ไหน ความรู้มากมายที่มีอยู่นั้นเป็นความรู้ที่ไม่สมบูรณ์ เพราะเป็นความรู้ที่วนเวียนอยู่ในโลกในวัฏสงสาร แต่ถ้าท่านใดมาถึงความรู้นี้ได้ ว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด คือหนทางไปสู่อายตนะนิพพาน นอกจากรู้แล้วยังปฏิบัติด้วย ได้ชื่อว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐ สามเณรทั้ง ห้าพัน รูปกำลังจะได้โอกาสนี้ จากการสนับสนุนของท่านทานบดีทั้งหลาย นี่เป็นประการแรกที่เราควรปลื้มใจอิ่มใจ เบิกบานใจถึงมหาอานิสงส์ยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ประการที่สอง เมล็ดโพเมล็ดไทร เมล็ดนิดเดียว แต่ถ้าได้ดินได้น้ำอันอุดมสมบูรณ์ ก็สามารถเจริญเติบโตเป็นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงา เป็นที่พักอาศัยของเหล่านก และสรรพชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลาย ฉันใด ย้อนไป เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีที่แล้ว สามเณรตัวเล็กตัวน้อย ที่ศึกษาพระบาลีศึกษานักธรรม ศึกษาธรรมวินัยอยู่ตามจังหวัดต่างๆ เจ็ดสิบ ปีผ่านไปวันนี้ เป็นพระมหาเถระ เป็นสมเด็จเป็นรองสมเด็จ เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นศูนย์รวมใจของพุทธบริษัท เป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาสืบทอดมาตามลำดับ ย้อนมาที่วัดพระธรรมกาย สามเณรรุ่นแรกเข้ามาศึกษาพระบาลี พระธรรมวินัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผ่านไป สามสิบแปด ปี วันนี้ อดีตสามเณรที่วัดพระธรรมกายไปเป็นเจ้าหน้าจังหวัดแล้ว การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งบวชตั้งแต่เป็นสามเณร แล้วรักในเพศบรรพชิต ไม่ผ่านเส้นทางทางโลก บวชเรียนศึกษาเรื่อยมาปฏิบัติเรื่อยมา เจริญเติบโตขึ้นมาในเส้นทางพระพุทธศาสนา ต้องถือว่า สามเณรรูปนั้น บุคคลคนนั้น มีเนกขัมมะบารมีที่หนาแน่น ได้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ชีวิตของท่านเกิดมาเพื่อเป็นอายุของพระพุทธศาสนาเท่านั้น เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะตั้งตั้งความปรารถนามาแบบนั้น สามเณรห้าพันรูปที่กำลังจะเข้ามาบรรพชา ในอีกไม่ช้านี้ รูปใดที่ มีบารมี ก็จะบวชอยู่ต่อเป็นอายุของพระพุทธศาสนา เป็นเนื้อนาบุญให้กับชาวโลกต่อไป รูปใดที่เกิดมาเพื่อทำหน้าที่เป็นกองเสบียง ก็จะได้ทำหน้าที่เป็นอุปถัมภ์ผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา แทนพวกเราทั้งหลายเมื่อเรากลับไปสู่เทวโลกแล้ว ประการต่อมา การที่สามเณรรูปใดรูปหนึ่งบวช ก็ได้อานิสงส์เฉพาะตัวเอง ซึ่งมีกล่าวไว้ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ว่าจะได้อานิสงส์ถึงสามสิบสองกัป ผู้ปกครองคุณพ่อโยมพ่อโยมแม่ได้อานิสงส์กึ่งหนึ่งคือคือสิบหกกัป ก็เป็นอานิสงส์เฉพาะของสามเณรและโยมพ่อโยมแม่ ส่วนผู้นำบุญที่ไปทำหน้าที่ตามสามเณรมาบวช ตามมาสิบรูปก็ได้อานิสงส์กับสามเณรทั้งสิบรูป ตามมายี่สิบสามสิบก็ได้อานิสงส์กับสามเณรยี่สิบสามสิบรูป แต่ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย สามเณรทั้งห้าพันรูปนั้นต้องฉันภัตตาหาร ต้องใช้ผ้าไตรจีวรใช้บาตรใช้อัฐบริขาร ใช้อุปกรณ์ในการอบรม ปีนี้ทั้งหมด อยู่ในศูนย์อบรม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดศูนย์ ปัจจัยไทยธรรมวันนี้ที่ท่านได้ถวายไว้ จะไปถึงสามเณรทุกรูปในทุกศูนย์ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดศูนย์ ดังนั้นท่านทานบดี จึงจะได้ส่วนแห่งบุญกับสามเณรทุกรูป ไม่ใช่เฉพาะบางรูปหรือบางกลุ่ม นี่เป็นสิ่งที่เราควรปลื้มใจ อิ่มอกอิ่มใจ ว่าเป็นบุญญาลาภของเรา ที่ได้ทราบข่าวและได้มาร่วมบุญ ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านเลยไป สามเณรเหล่านี้ บวชแล้ว พวกเราเคยเห็น ทั้งโยมพ่อโยมแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาญาติสนิทสหาย ต่างก็มาอนุโมทนาบุญกับสามเณร อิ่มใจปลื้มใจ กับการบวชของสามเณร เราเป็นผู้ยังสั่งความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับการบวชของสามเณรทั้ง ห้าพัน รูป ก็จะได้มีส่วนแห่งความปลื้มใจ ของสามเณรของญาติสนิทมิตรสหายกับสามเณร ห้าพัน รูปไปด้วย และที่สำคัญ ผู้ที่สถาปนาโครงการนี้คือคุณครูไม่ใหญ่ ได้สถาปนาโครงการนี้ขึ้น เพื่อปรารถนาให้สืบอายุพระพุทธศาสนาไปยาวนาน ท่านปรารถนาสิ่งใด ท่านฐานะบริทั้งหลาย เป็นผู้ยังความปรารถนาของ หลวงพ่อให้สำเร็จ ดังนั้น ให้เราตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ว่า กิจการงานใดที่เป็น เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ของตัวเองของครอบครัวบริวารของประเทศชาติและของพระพุทธศาสนา ขอให้กิจการเหล่านั้นสำเร็จสำเร็จสำเร็จ อย่างที่เราได้ยัง มโนปณิธานหลวงพ่อให้สำเร็จตามที่ท่านปรารถนา คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในมหากุศลยิ่งใหญ่ที่ท่านฐานะบดีทั้งหลายได้ตั้งใจ มากระทำในวันนี้